สเต็ป การตีคอกรุ่นแรกอะ เนี่ย
ไป
โดนป๋า ถูกไหม โอ้เม็ดอยู่ด้วย
ขาดเลยแล้วนะ
ใช่
ขาดด้วย
เนี่ยอยู่เลยไหมล่ะ เนี่ยอยู่เลยไหมล่ะ สาย โอ้ย เกี่ยวตาปะทุ มี
แต่มีคู่นะเพราะว่าเห็นคลิป เห็นคู่เลย
แม่งเกี่ยวทั้งส่วนด้วย มันเกี่ยวทั้งส่วนอะ
ไม่เป็นไร เลี้ยงไป เดี๋ยวก็ยอม
บอกแล้ว <laughs> ให้ย้ำ บ่ตา ไม่มีครับสักสี่น่าจะได้ มันเกาะนิดเดียวเนี่ย <laughs> บ่กล้าอัดเนี่ย
เลี้ยงไป ใช่ ตีเข้ากัดแรงจริง ไอ้คอกเมื่อวานน่ะบอก ที่เราตามตีกิบกันอยู่กับพี่เอเมื่อวาน
น่าจะใช่ อ้าวแรงดีซะด้วย เข้าตามัน
มันก็เหนียวอยู่
เสียงหลุดมากเลยเหนียวเหนียวเอา
เดี๋ยว
เอาเกาะสองแล้ว เรียบร้อย อุ้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาเลย ไม่ตั้งอีกไหม โอ้โห
โอ้โหยังไงเจ้าของยังบอกเอามาทางนี้เลย ดูไปตักได้ไงเนาะ ยอมแล้วเนี่ย
เอา
มันไม่ลุ้นตามเลยเว้ย
ไม่ต้องลุ้นนะครับ ชินละ
เออ
เอาแกว่งหัวให้ใหม่เอา ไม่ใหญ่ มันเกาะตา แต่ปากเปิดแล้วเนี่ยโดนป่าแน่เลย เนี่ยปากอะ
แผลสดเหรอ
ปากเปื่อยอะผมโดนตาผมไม่ได้โดนอันนี้
พันเปื่อยเร็วแท้
นู่นนะจีบเกียร์คู่แล้ว